เอาค่ะที่ถาม ป๊าดน้องเตยเสียอย่างมางามแต่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ป๊า
สวัสดีค่ะ
ด
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
ช่องต้าวลูกตาลพร้อมช่องเจ้าของน้ำ
<laughs> ก็ธรรมดาละ
สวัสดีจ้า อัน
นะ เออ
เสื้อพี่น้องจ๋า
ว้าพี่น้องเดี๋ยวจะฟาดเด้อจะฟาดเด้อนางแบบนางแบบพี่น้องจะฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ดูทามึงนึงนั่น เออป๊าดพี่น้องปาดปาดปาด
เสาพอละ
ฉันถึงฉันจะเป็นหมูแต่ฉันเป็นหมูอารมณ์ดีนะคะ
แล้วก็
เออ
กินสมูร้านนี้ก็อารมณ์ดีพร้อมดีพี่น้อง
จ้า
อันเสื้อ
ส้มหมูอารมณ์ดี
ขอบคุณ FC ที่เพิ่นนั่น
เสืออ่ะ
ให้ซื้อให้พี่มอดเนาะจ้ะซื้อให้อันพอคำนวณแล้ว
เออ
บัดนี้ก็เลยขอเราไว้ สองตัวนี่ละแต่ว่าแต่อยากได้ตัวนี้พร้อมอยากได้ตัวนั้นนำบัดนี้
เออ
อีกตัวสีเหลืองที่มีลายเซ็นน้องอุ๋งอิงอะจ้ะ
เออ
ลูกตาลใส่บ่ถอดนะจ้า
เออ
อาบน้ำแล้วใส่ตัวเดิมจ้า
โอ้บ่ซักเลยสิบัดเนี่ย
บ่ซักจ้าบ่ยอมซักจ้า
อันป้อแบบป้าเห็น
เราบ่ซักเด้
ใส่อยู่เบิดมือน่ะนะ
แม่นจ้ะ
บ่ซักนะ
บ่ซักจ้ะแล้วก็บ่ถอดพร้อม้จ้ะ
โอ เห็นนางอันย่างแล่นเล่นอ้อมบ้านอยู่
แม่นจ้ะ
อันน้องอุ๋งอิงนะ
อันที่แม่อยากเอาคืนก็บ่ให้จ้ะตัวนั้นที่มีรูปน้องอุ๋งอิงน่ะเพิ่นบ่ให้เลยสองตัว
โอ
สองตัว้วันนี้เจ้าของได้ตัวเดียวพี่มอดก็เลยเอาตัวนี้ที่ไว้ให้ว่าเออตัวนี้มันตัวใหญ่เพราะว่าเจ้าของเป็นคนผู้ใหญ่เนาะเราก็เลยเอา XL ให้
พี่น้อง
ก็เลยได้ไซส์ XL ค่ะ
หันหลังมาดูหันหลังมาดูน้องเตยพูดแล้วเว้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินเต้ยเสดิร์ด061 939 3915บนละเว้ยมีหมดเบอร์โทรพี่น้องผู้ใดติดต่อ
แม่นบ่ค่ะ
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เด้อเบอร์โทรพี่น้องเด้อ
จ้ะ
สอบถามเพิ่นได้จ้าผู้ใดเป็นการเป็นงาน
นี่ค่ะ ก็เลยเอามาซักเมื่อคืนนี้เด้ซักแล้วก็เลยเช้ามาก็เลยใส่ว่าเออมันสิใส่ได้บ่เพราะเจ้าของเป็นคนผู้ใหญ่อยากใส่ XL บ่ได้เนาะเออก็ใส่ได้
จ้า
ก็ใครแน่อยู่เด้แต่ว่าแน่นๆจักหน่อยอยู่แน่นแต่ว่าตัวบ่แน่นปานใด
บ่แน่นดอกน้องเตยพอดีพอดีพอดีกับงาม
นี่น่ะพอดี
เออ
ซ้ำนี่ละ
พอดีกับงามคันตัวใหญ่หลายมันจะเป็นเต็งเลงเนาะยาย
แมน
แม่นบ่ยายแดง
เออ
พอดีราคารักซ้ำนี่พอดีแล้ว
ให้มันรัดเข้าไปมันมีส่วนโว้เว้าส่วนโค้งเอากิ้วแมงอีนุ่นเนี่ยแหม่
ซ้ำนี่ละตัวนี้แดงเป็นเล่ม
กิ้วอยู่ ก็กิ้วอยู่ถ้าว่ากิ้วนะ
เออ เออ
แต่ว่าอั่น
สวยแล้วงามแล้ว
อันบ้านอันใส่ก็แอลกิ้วมังใดก็
เด้
นั่นล่ะพี่น้องเออกิ้วมังหันนั่นล่ะแอลกิ้วแมงอีนุ่นน่ะ
กิ้วอองนี่จ้า เอา
เออ จังสั่นตัวพี่น้องว้าสวยงามหลายผู้ละผู้ละ
งามค่ะใส่พอดีผ้าใส่สบายพร้อมจ้ะ
เสียสาวน้อย เสียสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ผ้าใส่ลื่นดีดีจ้ะผ้าลื่นดีดีใส่ดีจ้ะ
ยายหนุ่ยก็ใส่มาคือกัน
ใส่ยายนุ่ย
เอาแต่
นี่ของยายนุ่ย
ยายหนุ่ยก็ใส่มาคือกันค่ะ
หันหลังด้วยยายนุ่ยแม่นหยัง
ทันลังเป็นสกาบจ้า
สตาร์ทติ สตาร์ทอยู่ซื่อๆ อย่าติงกันนะ
<laughs> ยายหนุ่ยก็ใส่มาคือกัน ยายหนุ่ยท่องคาถาอีหล่า บาทเดียวยายหนุ่ยได้เลย อันพ่อใหญ่คำมวลเลยเอาให้เลยแม่พี่น้องจ้า ยายหนุ่ยว่านี่ที่ออกท่านออกสองก้อน
มื้อนี้สิหมานอยู่เด้เนี่ย มื้อนี้สิหมานเด้เนี่ย ใส่เสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว มื้อนี้ขอออเดอร์ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เอาคาถาเนี่ย เอาคาถา
โอมอุ๋งอิง อุ๋งอิง อุ๋งอิงเพียง โอมอุ๋งอิง อุ๋งอิง อุ๋งอิงเพียง โอมอุ๋งอิง อุ๋งอิง อุ๋งอิงเพียง สาธุ ออเดอร์ปังๆ เด้อ อีหล่าเอ้ย มื้อนี้แม่
สาธุ
ค้าขายร่ำรวยร่ำรวย ลูกค้าหลายๆ สาธุ สาธุ ใส่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นพี่น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ขอให้โชคให้หมาน มื้อนี้ออเดอร์ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณเนาะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อันน้องอุ๋งอิง FC น้องฮักแพง FC อีหล่าปาย และก็ FC บ้านฮักทุกๆ บ้านทั่วโลกนะจ๊ะ ของศิลปินทุกๆ ท่านในวงค่ะ ขอบคุณ FC คำมวลเพชรบ้านแพง ขอบคุณบอสโจ ซ้อนุช ย่าสุภาพ ปาอำนาจค่ะ ที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวของคำมวลเนาะค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้จะเอาไปถวายพระเนาะค่ะ มื้อนี้ พอดีเมื่อวานนี้ของบ่าวเมืองกาญเพิ่นโอนคะแนนมาให้ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะนำไปถวายพระเนาะค่ะ ถวายวัดป่าก่อน วัดใกล้ๆ กันนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวจะให้นั่นนะจ้ะ คนไปส่งน้องเต้ยค่ะ แล้วก็ขอบคุณกระเป๋าแก๊ปจาก FC อีหล่าปายนะจ๊ะเนาะ ที่ให้สะดวกสบายในการรับส่งสินค้า ส่งน้ำแข็งบ่ให้ละลายค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า FC อีหล่าปายจ้า ขอให้ทุกๆ ท่านที่โอนคะแนนมา แล้วก็ทุกๆ ท่านที่เข้าไปเบิ่งคลิปช่องต้าวลูกตาล เปิดหน่อยลูก เอาใส่ด้วยครับ เต้ยเปิดเลยครับ ขอให้ทุกท่านที่มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาห้อยนั่นลูก เอาห้อยในหูนั่น ห้อยใส่หูไว้ลูก ครับผม อ้าว อันนี้ด้วย มาจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้าไปรับชมคลิปของช่องต้าวลูกตาลเนาะค่ะ สนับสนุนกันโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เป็นพระคุณอย่างสูงจ้ะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัดจ้ะ เดี๋ยวให้น้องเต้ยกับน้องมิวเพิ่นไปส่งให้
หน้าคอมเลย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ไอ้เอกเอ้ย ขันน้ำเด้อ ตั้งแถวๆ เนี่ย ตั้งแถวๆ มันมีอยู่นี่สามองค์เท่านี้ สี่องค์ตาสิงห์ เอาไปไว้บนตู้เย็น เอาไว้ เอาตัวเอาไว้ในตู้ ตาสิไปไว้คนเอาไว้ในตู้ เป็นของเมา พอไปเปิดไป
เหลืออีกสองแก้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตาหาตัวมาได้อีก เอามันไปก็จะ เอ้ยดีแท้ โอ้ยแต่ว่าจะมันบ่นั่นเนาะ แต่ว่ามันงวยของงวยตึมรถ อายุวัณโณสุขังพลัง เออ